สวัสดีครับ สวัสดีเช้าๆนะครับ กับวันนี้อีกวันหนึ่งนะครับแหมวันนี้นี่บ้านผมนะ อากาศเริ่มดีแล้วนะครับ มีหมอก หนาเต็มไปหมดเลย แล้ววันเนี้ย เมื่อวานเนี่ยผมล้มต้นขนุนนะครับ แล้วผมได้ของดี โอ้เรียกว่าได้ของดีเลยนะครับ เพราะว่า เออผมถือว่าเป็นของดีนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวผมให้ดูดีกว่า นี่ ผมกำลังจะตัดกิ่งนี้นะครับ แล้วก็ผมเจอ กาฝากนะครับ กาฝากต้นหนึ่งที่อยู่บนนี้ บนขนุน เห็นไหม โอกาสที่จะเกิดกาฝากกับต้นขนุน แล้วก็ต้นมะยมนี่ ถือว่าน้อยมากเลยนะครับ แล้วก็ ไม่รู้ความเชื่อเอ่อทางที่อื่นเป็นยังไงนะ แต่ ที่นี่นะครับ มีความเชื่อว่าถ้าใครอ่ะ ได้ครอบครองหรือมีเอาไว้ในครอบครองนะ ติดกระเป๋าหรือติดบ้าน กาฝากต้นขนุน หรือกาฝากต้นมะยมนะครับ จะทำให้มีคนสนับสนุน ชีวิต ก้าวหน้านะครับ คล้ายๆมีคนคอยหนุนนะครับ แล้วก็ อยู่กับต้นมะยมก็จะเป็นที่นิยมชมชอบของบุคคลอื่นนะครับ หรือว่าเป็นที่รักใคร่ของบุคคลอื่น นี่คือกาฝากต้นขนุนนะครับ โอ้ของดีเลยสำหรับผมนะครับ เพราะว่าในรอบตั้งแต่ผมเกิดมาเนี่ยผมเพิ่งเจอเป็นต้นแรกนะครับ พูดตรงๆเลยว่าเพิ่งเจอเป็นต้นแรก ก็ เอามาให้รับชมไม่ใช่ต้นเล็กๆนะครับ ต้นใหญ่มาก กิ่งก้านแผ่กระจายไปทั่วเลยนะครับ ถือว่าเป็นความโชคดีของผมด้วยนะครับ อู้สุดยอดจริงๆเลย โห โอ้โห นานๆจะเจออย่างนี้ทีนึง โอ้ย